นี่ยังไงเครื่อง โอ้โห เนี่ยเป็นโรคกระเพาะไม่เหรอ
เมีย เธอ
โอ้โห พอไหม พอ พอ นี่
แล้วแต่
โอ้
สักพักสิ ไม่ไม่ผ้ารองเหรอเนี่ย
โอ้โห
ครกมันเล็กเกินมันเลยก็ไม่พอดี
ใช่ไหม
เอาผ้ารองหน่อย
ไม่หกไม่หก
นี่ผมไม่เอาหรอก เกี่ยวไหม อืม
สวัสดีครับวันนี้เรามาทำส้มตำกันกินนะครับ
เออนี่ อ๋อนี่ผักแก้มเขาอ่ะ
เขาหั่นไม่ให้แล้วอ่ะเนาะ
เหรอ โอ้โห
ตายแล้วไม่เป็นไรอันนั้นไปแก้มแทนแล้วกัน
ตายหมดแล้ว นี่ ตำถั่วก่อน
ลูกเรากินตำถั่วหรือตำอะไรตำมะละกอโอ้โหพริกโอ้โห
ไป
ไม่หกไม่หก
เก็บก่อนเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเลอะ
ไม่น่าจะเผ็ดแต่เนาะ
เฮ้
พริกบลูทูธ
พริกเยอะกว่าถั่วอีก
พอพริกมันแพงแล้วตอนนี้มันไม่มันไม่กล้าเผ็ดมากหรอก
สวัสดีคุณอัตพลครับ
ใส่ใส่ช้อนได้ใส่ช้อนหมด
เราตำส้มกินกันตอนสี่โมงเย็นกันไปเลย
เออนี่ตำยั่วๆเลยน้ำปลาร้าน้ำอะไรเนาะ
ใช่แล้วนะคะเราก็ใช้น้ำปลาร้า
เออใช่
สูตรตำกันเลยวันนี้นะคะตำแกงน้ำพริกตำได้หมด เมื่อวานยำไปแล้ววันนี้ตำกันบ้างนะคะ อืม
วันน้องทรายยำเหรอ
ใช่
ยำเดียวใช่ไหม
อะไรนะคะ
ยำเดียวใช่ไหม
ยำเดียว
ใช่แล้ว
นี่เลย
ถ้าหลายยำเขาเรียกว่าอะไร นึกไม่ทัน
อืม
นึกไม่ทัน
ละยำคนละยำละยำนี้ไง
น้ำปี๊บ
อ๋อ
นี่ใส่ไปน้ำปี๊บ เดี๋ยวพี่หวานตำน้ำตาลก่อน สูตรพี่หวาน
โอ้โหติดครก
ติดสากบานเลยทีนี้
สวัสดีคุณไฟลูกว่าเสือก
หลุดลงเปงเลงกันเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมะขาม
โคกจะลอดลงมาทางนี้
ใส่น้ำมะขามเข้าไป
อืม แซ่บ
อ๋อ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไป
ไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่นิดเดียว อืมเขาเตรียมมาแล้ว
นั่นละนั่นละ ครกก็กระล่องกระแลงกระล่องเลย
บอกผ้าร้องไม่ร้องด้วยนะ
จะรอดข้างๆอย่างเดียว
น้ำตาลไปไหนแล้ว
ละลายแล้วละลายแล้ว
ติดอยู่หลังนะพี่
ติดอยู่หลังก็มี เออนี่ได้กินดีไหมเนี่ย อืม
อืม
อืมน้ำปลาเรา
นี่เลยสูตรเด็ดของเรานะคะ
อืม ขวดห้าห้าบาทนะ
สิบสองขวดส่งฟรีค่ะสูตรได้นะคะลูกค้า
ใส่ไป
ว้าว เข้มข้นมาก
เข้มข้นหรือเข้มข้น
เข้มข้น
เค็ม อ๋อนึกว่าเค็มข้นเลย
หอมไหม
ไม่ใส่สารข้นหนืดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชิมแล้ว
เอาตำถั่วใช่ไหม
ไม่เอาช่วยๆหน่อย หนึ่งเปียง
อยู่ไหนก่อน
นี่ไงอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวไปไหนใส่น้ำน้ำปลา
ไหน
หรือหรือหรือดู
ถั่วที่พี่หญิงเอามาแก้มนะคะก็อยู่ในครกเป็นที่เรียบร้อย
ทำไมอ่ะตำถั่วเหรอ
นั่นไง ถามเหมือนกันเลย
อืม
เดี๋ยวคุณขันจิราครับ
พี่แก้วไม่ทันเห็นถั่วหั่นแล้วนะคะ ก็เลยหักหมดเลย อืมหยิบช้อนน้ำตาลน่าจะหวาน
อืม
ยังไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
รู้แค่ว่าเผ็ดเหรอ
อืมเอาเพียงนะ พอ ใส่มะเขือเทศดีกว่า เอาใส่ลงไป
ยกเลิกตัดแล้วไม่เหรอพี่
ยกเลิกก็ยกเลิกแล้ว
โหเต็มครกนะคะ เขายกเลิกแล้ว
เอามะนาวก่อน เราจะใส่นี่แหละใส่ตามเดิมแหละ อืมอ่ะ เนี่ยอร่อยแล้ว ขนมจีนใส่ตอนไหนแม่ ใส่น้ำจีนใช่ไหม
ใส่วางข้างๆข้างๆเออไม่คุก
ใช่ใช่
อืม
น้ำลายหกหมดแล้ว
อื
ยั่ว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 
ม พกมันเล็กไปใช่ไหม
โคกมันดิ้นจะร่วงอย่างเดียวเลย
ไม่เขาซื้อแค่มาใหญ่เกิน
อ๋อ
อ๋อ
พอแล้วเดี๋ยวเส้นมะละกอเละ
อืม
อืม ฝากซื้อทางหน่อย
วางไว้ตรงนี้
เอาละนี่น้องสายชอบน้องสายชอบฉาก
ใหญ่ดีนะคะ
เออไงบุก
วางครกเลย
อืม
ไปตามก็อร่อยหรอกน้ำปลาร้าดีอ่ะ ทำยังไงก็อร่อยอ่ะเออแต่ขอโทษไม่มีใครเอาช้อนมาแล้วจะกินกันยังไง
ใช้มือจก
นั่นไง ใช้นั้นแหละ ครับพี่อะ
คนละคำพอ
อ่านี่
เออ
ตังได้แล้วน้องสายทีเนี้ย จะเอาลัง
เอาชิมก่อนเลยปะ
มาน้องสายมา น้องสายถือ ฝากน้องสายถือแทนก่อน
อืม
เราช้อนมาดิ
รึบ
เอาช้อนนี้ก็ได้วะ ช้อนส้อมไม่มีใครมา
นี่เลยนะจ๊ะใช้น้ำปลาร้าสูตรตำแกงน้ำพริกนะคะขวดละห้าสิบห้าบาทสิบสองขวดส่งฟรีนะคะวันนี้เราก็ มาคู่กับไก่ทอดเลยนะคะไก่ทอด นี่ สวัสดีคุณเป้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบุหลันด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะสวัสดีคุณวันนานะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ไม่หิว จริงๆไม่หิว อร่อย
โอ้โหดำปีเลย
สวัสดีคุณอุไรนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ
น้องไฟเพิ่มแสงยัง
อันนี้ยี่สิบบาทนะมันนี้ยี่สิบบาทนะ
แน่เพิ่มแสงแน่นอน
ไม่ดีตรงที่เม็ดเยอะมากเลย
สวัสดีสวีดัตนะคะ
เต็มเลย
เดี๋ยวกลับกล้องหน้าก่อนนะคะลูกค้าขออนุญาตนะคะ
อืมไม่ต้อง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 เอามาเลย
ให้กลับเหรอคะกลับ
เขาไม่จัก
อย่าได้ล้างที่ปุ้ย
พี่จักถือทำไมเอาเหน็บเลย
แล้วพี่จักรอ่ะ
พี่จักก็เข้ามาในนี้ หนูกลับกล้องมาแล้วนะแล้ว
อุ้ย
อืม
ก็สลับหน้ากล้อง
ยิ้ม
อืม
ยิ้มเข้ากล้องเต็มเต็มเลย
ไม่ใช่พี่แก้วทำอร่อยนะเนี่ยอร่อยเพราะน้ำปลาร้าบองแตน
ใช่
ใช่ใช่แล้วพี่แก้วไม่มี ส่วนนะคะในการ
อ่าเขากลับกล้องเสร็จแล้ว โหย ยิ้มให้กล้องเห็นเห็นเลย
อ่ะนี่เลย
ลูกค้าตกใจหมด
หนูบอกแล้วว่าหนูกลับกล้องแล้ว
ก็บอกไม่ต้องก็ได้ไง
พี่จักจะได้กินไง
ยำมียำมี
พี่จักรเป็นคนกินง่ายๆ
เอาเลยเอาเลย
ไม่กินละเอาขนมจีน
นี่เนี่ย
เอาขนมจีนด้วย
อ้าว
เหมือนจะ
ไม่ไหวแล้ว
เผ็ดนี่แน่
โอ้โหพูดอย่างนี้
หมดไหมพริกหมด
หมดที่ระดับเสียแก้วแล้ว
เหลือ พี่แก้วก่อนตามบอกว่าก่อนใส่พริกบอกว่าอุ้ยเมียแสบท้องอยู่นะแต่ก็ใส่หมดเลย
ไม่เมียอยากกินเผ็ด
นี่เนี่ย
อืมกลับกล้องก่อนนะ
มีไก่เลย แต่ตอนเข้าไม่เห็นไก่ เนี่ยมันเดินล้อๆข้างหลังก็ได้ครับโน่ ตัวนี้เราชิมไม่สุกก่อนนะจองก่อน
อืมโอเค
เอ๊ะเอ๊ะ
สุดยอดฝีมือไม่ตกนะที่รัก
นี
นี่
ออกสื่อ
ที่รัก
อืม เราอย่าไปโง่ดิแม่ครับอย่างนั้นไม่ได้กินหรอก
นี่ขนมจีนอยู่ฝั่งนี้เด้อ
เออวางให้ข้างๆดี
ไก่อยู่ฝั่งนี้ไง
เออ
เออว่ะ
อืมอร่อยนะ
ครอบครัวหัน ออฟฟิศหันสาวอย่างเงี้ยครับ
หิวหรืออะไร
อืมอร่อย
น้ำปลาร้าอร่อยมาก
ใช่แล้ว
ก็บอกแล้วมันจะอร่อยได้ก็เพราะน้ำปลาร้าบองแตนเท่านั้นแหละ
เพราะฉะนั้นนะคะ
ชอบมะละกอ
เนี่ยฝากถือแป๊บนึงดิ
ตักเข้ามาเลย
นี่มะละกอเขาซอยเอาใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ขึ้นมา
สับเขาเรียกว่าสับน้อยๆอ่ะ
ขออนุญาตครับ
เฮ้ย สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ
ดูน้อง
อ่าย
ไก่มันจะไม่กระโดดมาข้ามฝั่งเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ไก่ไว้ตรงนี้แหละเพราะว่าเรากินแค่ส้มตำ
ไม่ตายแล้ว
มาเอื้อมถึงไหมอ่ะ
ถึงหรอ
<laughs> เริ่มถามแล้วเอื้อมถึงไหมถ้าเอื้อมถึงไก่ก็หยิบมาให้ด้วย
โอ้ยท่านี้คุ้นๆเอาข้าวเหนียวใส่เอ้ยข้าวปุ้น
จิ้มก่อนใช่ไหม
อ่ะ เงยคอด้วยเงยคอเงยคอเอ
อืม
อนั่นแหละ คุ้น
มาไม่เอามาแค่นี้
ได้มาแค่นี้
ๆน้ำปลาร้าของเรานี่นะจ๊ะใช้สูตรอะไรพี่แก้วหันสูตรให้หน่อย
ไม่เอา
นี่น้ำปลาร้าสูตรตำ
พี่นายเป็นห่วง
แต่ละคน
กากมันไปไหนหมดอยากกินกาก อืม ไม่เจ็บอร่อยมาก
นี่แค่แค่เส้นมะละกอใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
น้ำปลาร้าดูดซึมถึงเส้น
พี่น้องจะเอาคำไหนจ้องอยู่เนี่ย
มาหาเรื่องเนี่ย
ตักไม่ถูก
ข้าวปลาตอนเย็นก็ต้องกินหรอกครับอิ่มแล้ว
วันนี้ปอนมาแปลกอ่ะ
บอลงานเยอะดิ
อ่า เราบอกไม่ยอมตัดคลิปอาหาร
อืมไม่ใส่ท้อง
น้ำตาขึ้นมาแล้ว เหลือห้าคลิปน้ำตาหมดแล้ว
เอาเอา
ตัดประชดว่างั้นเถอะ
ใครเห็น
นี่นี่นี่ต้องสูตรนี้แม่เคยทำให้กิน
สุดยำสุดยำ
อืม
ยำไหมน่ะ
แม่แตงใช่ไหม
แม่แตนทำให้กิน
อืม นี่เลยนะครับ
ไม่ใส่น้ำแข็งกระดกไหม
พี่เมย์เข้าถึงไหม
อืม
เออ
นี่นี่
น้องทรายเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดนะกินไปกินมา
ไม่เผ็ดอ๋อไม่เผ็ด
กินไปกินมาไม่เห็นนะ อืม
ไม่เผ็ดเลย
อือ
เหมือนสมัยเด็กๆอ่ะเราจะกินข้าวข้าวขนมจีนอ่ะกับน้ำปลา
อืม
แต่นี่เราโตแล้วไงมีน้ำปลาร้าให้เลือก
อ่ะ
เราก็ใช้น้ำปลาร้าแทนเลยนี่ ถ้าสูตรถ้าสูตรยำนี่มันจะหวานหวานหน่อยเนาะพี่เนาะ
ใช่ออกหวาน
ถ้าอันนี้ก็จะเค็มๆนิดนึง
เนี่ยนี่ไงต้องถามเมย์ไงตัวยำจะใส่น้ำตาลกะปิเพิ่มใช่ไหม
เจ้าของสูตรอยู่นี่เหรอ
ต้องออกเกิดอยู่นี
เมื่อก่อนอยู่โรงงานเมื่อก่อนอยู่โรงงานปลาร้านี่อัปเดตมันอยู่สำนักงานใหญ่ไงตอน
่
อ
นี้อยู่สาขาย่อืย
ม
ตอนแรกอยู่ที่สาขา
อืม
เรียนรู้งานก่อน
เขาเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นของงาน
ก็ เขาแต่อยู่แต่โรงงานไง ก็เลยเอาเดี๋ยวเขามาอยู่สำนักงานใหญ่ละ
บอกว่าพี่หมวยไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ลูกไม่อดหรอก
อ้วนแน่อยู่เนี่ย
อืม
เขายึดไก่ว่ะ
เขาไม่เคยส้มตำนะ
น้องทรายเต็มที่เลยนะส้มตำอ่ะ พี่จักรเต็มที่เหมือนกันแหละ
ดูกัน
อือ
ไอ้
ความไม่กินหรอก
มันไม่มาแปลก ใส่อิ่มไอ้พะโล้กลางวันอยู่
อืมคืน คืนนะ
คืนแล้วแหละ
น้ำส้มของใครไม่รู้กินก่อนละ
ไม่มีแล้ว
แก้วละยี่สิบทำวางไว้ รอคนมาซื้อ
จบ
เห็นไหม
อืมแต่ละคน
อือคืออะไรพี่ชาย อือ
เผ็ด
อ๋อที่ว่ามันเค็ม
น้ำส้มอ่ะอร่อยแล้วแต่เผ็ด
เผ็ดที่ไหนใครเขาเผ็ดกัน
อืม
เออมันใส่ร้ายเขานะตาย
คิดเองเปล่าเราอ่ะ เขาไม่เผ็ดกันหรอก
พี่จักไม่เผ็ดอยู่แล้ว
ไม่เผ็ดหรอกมั้งกินขนมจีนเปล่าๆอ่ะ
พริกกับถั่วฝักยาวในสีใกล้เคียงกันมากเลยเนี่ย
หนูเอาใส่มาเผื่อเฉยๆพี่เจ้าก็ใส่หมดเลยจ้า
ใช่ ไม่ให้กิน
ถ้าใส่มาให้พี่แก้วห้ามเผื่อ
ถั่วก็เอามา
ก็หมด
เอาไว้แก้ม
ใครสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะคะสิบสองขวดส่งฟรีด้วย
ทำไมจมูกเราแดงอ่ะ
ใส่พริกกระเด็น
ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะจมูกมันกำลังจะงอก
พี่ว่าพี่โอ้เหรอจมูกยาวด้วยไหม
เออหมูยืด อืมอร่อย อืม ไม่ต้องให้
ขอก่อน
ไม่ต้องให้เพิ่งดูในกุ้งอร่อยนะ
ตำแบบบ้านๆไงพี่
ตำหอยแครงหอยคางนะ
หอยคางด้วย
หอยทากก็ย่างหอยแครงนะ
อืม
ฝั่งนู้นมันไม่ถึง ฝั่งนู้นมันไม่ถึง
ได้อิ่มเนาะ ไปไหนอ่ะ
หลบมุม หลบมุมกล้อง
เป็นไงมั่งจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
อืม กินกับน้ำส้มปั่นเข้ากันดีมั้ย
ดูมีแต่เม็ดพริกทั้งนั้นเลยอ่ะ
ที่เหลือใช่ไหม
ใช่
ถ้าตามละเอียดมันจะเผ็ดกว่านี้นะ
เผ็ดไหมคุณเนี่ย
น้ำมูกไหล
แต่ว่า
เป็นหวัดเหรอ
กำลังจะบอกเลยว่าเป็นหวัด
อืม
แต่ว่ามันนัวมากเลยใช่ปะ
ผู้จัดการถามว่ากินอะไรกันน่ะ
ใครนะ
ผู้จัดการ
หายเนี่ย
ต้มปากเลย
อืม
มีทำมีส้มปั่นได้ถ่ายเลย
นี่นะครับ
เราเขาจะหยิบขา
มีน้ำส้มปั่นด้วยดูสิ
อืม พี่หวานไม่อยู่เป็นงี้แหละตลอด
อืมพี่หวานไม่อยู่ตลอด
ไม่ใช่เขาแค่เตรียมความพร้อมเขารู้ว่าเผ็ดเขาก็เตรียมของไอ้นี่ไว้เลย
อืม
ดับเผ็ด
ทั้งหมดจริงๆเหรอเนี่ย
โอ้ยเป็นไง
ผักมะละกอแค่สับมะละกอเนี่ยหืม
ซอยเอา
บังกล้องเต็มๆ เราดับเผ็ดด้วยน้ำส้ม ปั่นกันเอง น้ำสายน้ำส้มเป็นไงมั้ง นี่ แล้วปลาร้าเราอ่ะ
เราต้องทำตามในคลิปนะครับ ไม่ใช่เอาไม่ใช่เหรอ
ทำเหมือนในคลิปเหรอ
เดี๋ยวโดนลาม่า
โอเคอะ
ไม่ไหวหนีไปแล้วหนึ่ง
น้ำส้มแก้วเดียวไม่อยู่
อ้าวเมย์ไม่เอาน้ำส้มไปแบบนี้ เดี๋ยวก่อนมาได้ เดี๋ยว
สู้ชีวิตมาก
ข้อไก่มันไปไหนหมดเนี่ยฮะ ข้อไก่ไปไหนหมดเนี่ย
เนื้อ เนื้อแย่งกันนะ
เขาให้มาด้วยเหรอ
ไม่มีคอไหม
ไม่มี
เนื้อไม่แย่งกัน
เอากลัว
แย่งกาก
ไม่มีไม่มีคอเหรอ
ใช่ไหมเธอ
ไก่ใครเขากินคอ
เออ ไก่กินเนื้อกัน
โคไก่นะ
อืม
เตี้ยขโมยไปเปล่า
อืมตอนแรกก็จะอิ่มแล้วนะ
เจ็บปากครับ
แต่ว่ามันติดปาก
อืม
พี่โน่ขายของมากก็ได้มั้งโอ้โห
ไม่ได้หรอก
แต่ยังมาเนียน
พูดไม่ค่อยเก่ง
อืม อืม น้ำปลาร้าเขาสุดจัดเลย
อยากจ้องนะหนูมากเลย
น้ำปลาร้าเขาสุดจัดเลย
น้ำแห้งแล้วเนี่ยพวกล่อล่อซดน้ำกันอะ
หมดแล้วอ่ะ
เม็ดพริกกินบ้างก็ได้นะเม็ดพริกอะ
หมดจริง
เห็นนี้จะชอบไหมพี่
หมดแล้วนะ ออฟฟิศหันษา อันนี้อันอันนี้คืออะไร
แบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกัน
อืมอร่อยอ่ะ
แค่ละ
ใช้แค่น้ำปลาร้า
อืมตั้งมา
ตอนใส่น้ำปลาร้าเยอะมากเลยนะ
น้ำหายเหรอพี่ชาย
เอาหลอดมาดู
อืม
สวัสดีพี่จุฑาทุตครับ
กากก็เอา
หมดแล้ว ไปไหนน้องสายลาคลิปก่อนเจ้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กินน้ำส้มหมดแล้วไง ไม่มีอะไรทางประทังชีวิตต่อ
แดงอะ
เปรี้ยวอยู่ไม่มีน้ำแข็งไม่ว่างละลายหมดแล้วกินเลยไม่หล่อแล้วล่ะ
ลาก่อน หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดาไม่อิ่มเลยใจเย็น
จมูกแดงจริงๆเห็นไหม
ดูบัญชีหนูดูบัญชีหนูวันนี้ไม่ถอยนะ
ไก่
คุณบัญชีครับ
อันนี้ไก่ใครมาวางไว้เนี่ย
สู้ใช่ไหมครับ
ไก่
อืม
บอลมาวางนี่เหรอ
ตอนเอามาวางนี่เหรอโน่
ปอนยังไม่มาเลย
กลับบ้านกินข้าวอีกไหมเนี่ย อ๋ออีกห้า
กินไม่ได้แล้วเพราะว่า
แค่นี้แพนจะไปปั่นเพิ่มไหม
ค่ะ
นะ
อะไรนะถ้าเรามีน้ำปลาร้าติดบ้านไว้นะคะถาดนี้เรากินกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน
ใช่แล้วใช้ไปนิดเดียว
ใช้งบไปหกสิบบาท
ใช้น้ำปลาร้าไปนิดเดียวด้วย
ถาดนี้
ยังเหลือเยอะ
ไม่เอาไปปั่นใหม่นะ ปั่นน้ำปั่นให้อีกนะไม่ไหว
ได้ก็กินดิ
เขายังไม่มีโอกาสได้ลาคลิปเพราะเขายังเผ็ดอยู่ สายแกล้งใช่ไหม
นี่เลยนะคะน้ำปลาร้ามีสองสูตรนะคะลูกค้ามีสูตรตำแกงน้ำพริกแล้วก็สูตรยำนะคะขวดละห้าสิบห้าบาทสิบสองขวดส่งฟรีนะคะ
มีน้ำส้มด้วย
ใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไว้นะคะทักหาแอดมินแจ้งแอดมินได้เลยนะคะรับกี่ขวดก็แจ้งได้เลยวันนี้ก็คือหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ
ไปเคลียร์
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย